เขาบอกว่าทางในวัดหนองคานี่มีเจ้าแม่ตะเคียนครับผมให้โชคให้ลาภ ตาดีได้ตาไล่เสียไผจะได้โชคได้ลาภนำมือนี้นำครูหนุ่ยไปเบิ่งครับผมไปกันเลยครับผม เบิ่งเจ้าแม่ตะเคียน ครูหนุ่ยก็เพิ่งรู้คือกันครับพี่น้องครับว่าวัดเฮานี่มีเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่งรู้คือกันเด้ พี่น้องก็สิได้มาเบิ่งป๊าดขนคิงลุกยาบยาบมาฮอดแล้ว โอ้ขนคิงลุกขนคิงลุกป๊าดพอนะพอนะ เอาเป็นหยังสองคนนี่เป็นหยัง <laughs> เป็นหยังเป็นหยังคือว่าเป็นหยังคือหยุดจึกบัดนึง อย่าหยุดจึกบัดนึงแหม ไปไปเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเข้ามา หาเพิ่น โอ้ขนชิงลุกยาบยาบ ปาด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  ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องฮอดแล้วครับศาลเจ้าแม่ตะเคียนเฮา บ่แม่นตะเคียนเป็นท่อนนะครับเพิ่นยังเป็นต้นอยู่สดๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ย มามามากราบขอพรเพิ่นก่อน เจ้าแม่ตะเคียนทองเทพเทวาปาดเจ้าแม่ตะเคียนทองเทพเทวาพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้ครับเจ้าแม่ตะเคียนทองเทพเทวาเอาศาสตร์แห่งความเชื่ออีสานบ้านเฮาเดี๋ยวขอบเดี๋ยวเราเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสลัสสังสเสนังสพันธุงนรินทังภริตานุภาโวสักขะรักขตุติภริตวานาเมกตังสเมกตาปทันตาอวิคิตจิตตาภริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสีขรตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรเตจะคาเมตโรวนาคหะเนเคหาวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจจันนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรอยัมปทันตาธรรมสวนกโรอยัมปทันตาธรรมสวนกโรอยัมปทันตาสาธุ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 เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าผู้รักสมรักษาเจ้าแม่ตะเคียนผู้เป็นลกเป็นเข้าผู้ตั้งต้นเป็นใหญ่อยู่บริเวณพื้นที่ธรณีแห่งนี้เมื่อนี้ครูหนุ่ยพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหานี่มาขอเยี่ยมชมบารมีมาขอเบิงขอแย่งขอเยี่ยมชมบารมีเจ้าแม่ ว่าให้เจ้าแม่เปิดโชคเปิดลาภเปิดร่ำเปิดรวยเด้อแม่เด้อเปิดโชคเปิดลาภเปิดร่ำเปิดรวยให้ทั้งครูหนุ่ยให้ทั้งลูกศิษย์ลูกหาให้ทั้งผู้ที่เยี่ยมชมอยู่ทาง YouTube ช่องครูหนุ่ยพร้อมเด้อแม่เด้อให้เพิ่นได้เห็นให้เพิ่นได้เห็นสัตว์ให้เพิ่นได้เห็นเจนให้เพิ่นได้แจ้งให้เพิ่นได้แจ้งเด้อแม่เด้อพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดแม่ตะเคียนทองแม่ตะเคียนเทพเทวารักสมรักษาอยู่ณบริเวณวัดอุดมธรรมวนารามของเฮาแห่งนี้ป่าชุมชนบ้านหนองคายแห่งนี้เปิดโชคเปิดลาภเปิดร่ำเปิดรวยให้พ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู่คนเด้อแม่เด้องวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นี่เปิดให้เพิ่นเต็มเด้อแม่เด้อเปิดให้เพิ่นชัดเปิดให้เพิ่นเจนคันเพิ่นได้โชคได้ลาภนำหรือครูหนุ่ยนี่ล่ะเอาง่ายๆว่าคันครูหนุ่ยได้โชคได้ลาภได้ร่ำได้รวยบารมีบังเกิดครูหนุ่ยได้นำครูหนุ่ยสิเปลี่ยนสุดองค์ทรงเครื่องให้ใหม่ ครูหนุ่ยสิเปลี่ยนสุดองค์ทรงเครื่องให้ใหม่สิให้ใส่สินมีสินไหมผู้ใดบ่ธรรมดาได้สิให้ใส่สินมีสินไหมงามๆผ้าแพรว่าเบียง จบดีจบงามผู้ใดแม่เอ้ยเอาได้ให้ชัดให้เจนให้ครูหนุ่ยมันได้เต็มๆในเด้อให้ได้ในดอกบ่น้อยบ่หลายก็ให้มีเงินซื้อสินไหมมาให้พุ่นละเอา สาธุสาธุสาธุ อันนี้เป็นดอนเริ่มแรกต้นเลยเด้อนี่เอาดอนข้างขาอีแม่นี่ดอนนี่ ดอนนี่ดอนกกขาทั้งพี่เบิ่งให้รูปเนี่ย เอารูปซะก่อนรูปซะก่อน อ้าวพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดโศกเปิดลาภเปิดร่ำเปิดรวยเปิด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 ให้ลูกให้หลานเปิดบุญญาบารมีอีแม่ออกมาเปิดออกมาให้ลูกเห็นเปิดออกมาให้ลูกได้เปิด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 แม่เอ๋ยเอาเริ่มจาก นี่เป็นต้นไป มือก็บ่อยากนิ่งปานใดได้สั่น โอ้ย มันอยู่นี่บ่นี่มึงเกิ่งอยู่นี่บ่นี่ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้องเอาซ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 า ซาซาซัดซัด เอาจึงโดนโดนวางนี่ หาเห็น ตาเพิ่นตาโตไหนตาไผตามันพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเคลื่อนมีจักหน่อย เอาตาไผตามันตาเพิ่นตาโต ว่าแม่นเมืองเกิ้งเลยบ่เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเบิ่งดีๆดูนี่ นี่นี่นี่ เนี่ย เบิ่งดีๆเบิ่งก็ดูนี่นี่ นี่ โอ้ยมือกะสั่น ให้โศกให้หมานลูกจะได้ซื้อ กล้องมันดีๆกว่านี้ มาถ่ายอีแม่อีก เปลี่ยนสุดให้ไม่พร้อมแม่เอ๋ย แม่ตะเคียน แม่ตะเคียนต้นนี้ ยังเป็นต้นเลยได้ แม่ตะเคียนเป็น เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย กูหนุ่ยว่าเห็นอยู่เนี่ยเนี่ย เห็นอยู่นี่ เอาจึงโดนๆ เดี๋ยวสิถ่ายเป็นรูปเป็นรูปไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดว่าเบิ่งในวิดีโอบ่ได้ก็จังเบิ่งเป็นรูปเด้อ เดี๋ยวจังถามตาเด็กหน่อยเด็กหน่อยมานำว่าเขาเห็นตาใดเนาะหาได้โศกน้ำเขาเนาะ เอาปิดไว้ก่อน1 2 3 เอาละครับพี่น้องครับ พี่น้องอาจสิได้โชคได้ลาภได้ร่ำได้รวย พี่น้องอาจสิเห็นแล้วตัวดีๆครูหนุ่ยกะเห็นแล้วละแต่ว่ากะหากก็ได้ตัวเดียวสองตัวสิพี่น้องจับใส่กันเอาลองเบิ่งนะครับเด้อว่าอีแม่ตะเคียนใส่โชคไผครับผู้ใดได้โชคแล้ว อยากมาร่วมทำบุญกับมาได้ครับณวัดอุดมธรรมวนาราม บ้านหนองคาตำบลน้ำมองอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับหลวงปู่สำรวยไตยโนหรือพระครูวิทูลธรรมนิเทศครับผมมาเลยครับ ถ้าผู้ใดมาบ่ถือบอกบ่ถือหากทักหาครูหนุ่ยได้ครับคอมเมนต์มาไว้ก็ได้เดี๋ยวครูหนุ่ยส่ง location ให้นะครับพี่น้องครับ ถือว่ามาร่วมทำบุญทำกุศล ถือว่ามาแบบเกินว่าจังไดล่ะบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย ศาสนาบำรุงรักษาสืบไปครับผม ถือว่าก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะดลจิตดลใจเนาะให้คนเขาวัดเขาว่าจังซี่เนาะเฮาก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเรื่องโชคเรื่องลาภอย่างเดียวครับพี่น้องครับ มันก็หลายเรื่องแอบแฝงมาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับคือว่าอยากให้คนเขาวัดเขาว่าทำบุญนี่ล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวบัดนี้ช็อตสุดท้ายนี่สิถามในเหนือนี่น้องเหนือนี่ เห็นตัวใดเห็นตัวใดแน่เมื่อกี้นี่
เลข5
เลข5ครับพี่น้องครับ เลขนี้อีก
เลข3
เลข3พี่น้อง เลขหยังอีก
เลข1
เลข1เลข5เลข3เลข1เหนือเห็นค่อนเห็นเลขหยังค่อน
เลข2เลข 0
เลข 2เลข0
แล้วก็เลข7
เลข7เลข2เลข0เลข7เลข5เลข
3 1
3เลข1พี่น้อง อันนี้คือตาเด็กหน่อยเขาเบิงเด็กต่ำกว่า 18 ปีความได้รับคำแนะนำสองคนนี้รวมกันแล้วได้ 21 ปีครับพี่น้องครับ ฉะนั้นเขาเก่งกว่าครูเขาพาครูมาหอด ตามนั้นครับพี่น้องครับ คลิปต่อไปจักสิพาไปเลาะใสกติดตามกดติดตามไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณหนุ่ยน้ำเด้อครับเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ